หมายเลข 7 กติกาแก้วพิน
ก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกับทางด้าน Diamond Food ครับ
หมายเลข 14 มิซากิ
เริ่มต้นกันที่
ยามาอูชิ
กติกาแก้วพินครับน้องดาว
หมายเลข 24 ทิชากรบุญเลิศ หมายเลข 29 ชลันทรตรงทิพย์
สาวญี่ปุ่นนะครับมิซากิ
หมายเลข 68 วิรัญยุภาอินจันทร์
ยามาอุชิครับ ตาน้อยครับ
หมายเลข 43 หทัยรัตน์จารักษ์
ทิชากรบุญเลิศ
ผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลข 27 อุไรรัตน์เหลาแหลม
โอ้ใช้แตงโมเป็นเซตเตอร์วันนี้นะครับ
ผู้ฝึกสอนกิติคุณศรีสุทธวงศ์
ดันทรตรงที่ วิรัญยุพาครับเสิร์ฟยอดเยี่ยมปีที่แล้ว หัตไทยรัฐจารัตนะครับทำหน้าที่บอลเร็วครับ ผู้สอนก็โค้ชแขกครับกิติคุณศรีอุทวงศ์ มิซากิ ยามาอุชิ ทำไป 21 คะแนนในนัดล่าสุดนะครับ เป็นเจนใหม่ของ Diamond Food เป็นในตัวด้วย ยกบอลแรกมามิซากิ ยามากุชิแล้วเข้ามาทับบีกลางตรงนี้ครับจังหวะวนเข้ามาโอ้โหขุดไม่ขึ้นครับ กลายเป็นต้องใช้บริการดาวตบญี่ปุ่น ในการยืนเป็น6ผู้เล่นตัวหลัก บอลแรกยกมาแล้วมิซากิโอ้โห ครับ เสื้อขนมกินได้ครับสาวญี่ปุ่น ขึ้นไปแล้วก็มือเร็วมาก สภาสุสุข รอเสิร์ฟครับ มิซากิไม่ดีบอลแรกมิซากิแก้โอ้ตามมา follow ดีมากครับ โอ้จังหวะตามมาแกล้งกันบ้านของตัวเองครับมิซากิ ยามากุจิ ดูความไวครับเนี่ยบอลแรกเขาไม่เข้าแล้วนะครับแต่ว่าเขา ดูปั่นลูกนี้ครับ set point อีกครั้งหนึ่งของ Diamond Food 26-25 มิซากิโอ้ย ace ครับ ace ครับ ก็กล่าวเป็น Diamond Food Fine Chef ครับแซงเอาชนะยูเรกาศรีสะเกษ VC ไปในเซตแรกนะครับด้วยสกอร์ 27-25 ครับ